ได้เดบิวต์มาเป็น BUS ได้มาเจอ BEUS แล้วทุกคนวันเนี้ยได้มาเจอกันนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันมีเหตุผลอะไรบางอย่าง
ครับ แล้วผมก็คิดว่าเหตุผลนั้นน่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าพวกเราทุกคนอ่ะต่างดึงดูดซึ่งกันและกัน แต่ว่าก่อนจะไปต่อกันเนี่ย ผมคิดว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยดีกว่านะ
อ่า
อ่า ผมคิดว่าเราไปพูดคุยกันต่อในสวนกันดีกว่า
ไป
เราไปชม
นกชมไม้กันดีกว่าเฮ้ยวันนี้อากาศดีนะเนี่ยเพื่อนๆ
เฮ้ยเสาไฟเฮ้ย I love
เดินชนนะ
I love คอลฟิว
ครับผมก็ไหนๆวันเนี้ยทุกคนก็ได้โคจรมาเจอกันแล้ว งั้นผมว่าเรามาร่วมสร้างความทรงจำดีๆกันในวันพิเศษแบบนี้ดีกว่า
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า มีไหมนะที่ลอยอยู่นิ่งเฉยๆ
ไม่ยอมโคจรหมุนไป ไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
ดาวของฉันเธอว่าไกลกันลิบ แต่ดาวไหนๆมันก็ไกลกันทั้งนั้น
ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลย
เมื่อดาวโคจรไป ฤดูก็สำคัญการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเธอเป็นจังหวะหมุนของหัวใจให้ไกลกัน
เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน
ฉันหมุนรอบเธอ
สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
เธอก็อยู่ฉัน ฉันก็อยู่เธอ สองดาวยังเป็นแสงงดงามไม่แพ้กัน ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยจากดาวเคราะห์น้อยดาวเลิกลอยคว่ำคว้า
ดาวทุกดวงยนต์ย่อมจะแตกต่างมีเส้นทางหมุนตัวเอง
เมื่อดาวเคราะห์มันก็กัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจากดาว จังหวะหมุนของหัวใจให้ไกลกัน เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอได้ดูฉัน ฉันได้ดูเธอ สองดาวยังเป็นแสงยังงดงามให้แก่กัน
ตอนนี้นะครับผมดาวทุกดวงเนี่ยก็โคจรรอบตัวเองนะ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็โคจรรอบกันและกันเช่นกันนะฮะ
แล้วพอพวกเราได้มารวมตัวกันนะครับ พวกเราก็ได้เปล่งประกายเหมือนกับกาแล็กซี่ที่สวยงาม เกิดอาการเธอหมุนรอบฉันและฉันหมุนรอบเธอ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอได้ดูฉัน ฉันได้ดูเธอ สองดาวยังเป็นแสงยังงดงามให้แก่กัน ฉัน ฉันหมุนรอบเธอ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอได้ดูฉัน ฉันได้ดูเธอ สองดาวยังเป็นแสงยังงดงามให้แก่กัน สิบสองดาวจะเป็นแสงอันงดงามไปทั่ว